สวัสดีครับพบกันอีกครั้ง ในหน่วยนี้นะครับ ก็จะเป็นสัปดาห์ที่ 8 แล้วนะครับ จะมีอยู่ 3 สถานการณ์นะครับ สถานการณ์ที่ 1 นะครับ อันนี้ภายในบ้านก็จะมีสวิตช์อยู่ด้านล่าง 1 ตัวนะครับ กดสวิตช์ด้านล่างหลอดไส้ติด หลังจากนั้นนะครับ เดินขึ้นไปด้านบนนะครับ สามารถกดสวิตช์ตัวนี้หลอดก็จะดับ โดยไม่ต้องเสียเวลาลงมาข้างล่าง กรณีที่2นะครับ อันนี้ภายในห้องนอนนะครับ ถึงเวลานะครับ เปิดประตูปุ๊บ กดสวิตช์ตัวนี้ หลอดสว่างนะครับ หลังจากนั้นนอนหลับพักผ่อนนะครับง่วงนอนแล้วนะครับ สามารถเอื้อมมือไปกดสวิตช์ตำแหน่งนี้หลอดก็จะดับ กรณีที่3นะครับ ก็คือสถานการณ์ที่3ของเรานะครับ ขับรถกลับบ้านนะครับ กดสวิตช์ตำแหน่งหน้าบ้านนี้ หลอดสว่าง เปิดประตูเข้าไปในบ้านนะครับ ก็กดสวิตช์ตำแหน่งนี้หลอดก็จะดับ โดยไม่ต้องเสียเวลาออกมาข้างนอก ทั้ง 3 สถานการณ์นี้นะครับ เราจะเลือกใช้สวิตช์ในข้อใดนะครับ ตอบได้มากกว่า 1 ข้อ หลังจากที่เราตอบคำถามแล้วนะครับ เราก็มาดูจุดประสงค์เชิงพฤติกรรมนะครับ จุดประสงค์เชิงพฤติกรรมมีทั้งหมด 13 ข้อนะครับ ก็จะมีทางด้านพุทธิพิสัยนะครับ มันจะเป็นทางด้านความรู้แล้วก็ทักษะพิสัย แล้วก็จิตพิสัย ถ้าเราเอาความรู้ทางด้านพุทธิพิสัย ทักษะพิสัยแล้วนะครับ แล้วก็จิตพิสัยมารวมกันแล้ว เราสามารถประยุกต์ใช้ได้นะครับ ก็คือจุดมุ่งหมายของสัปดาห์ที่ 8 นี้นะครับ เรื่องวงจรสวิตช์2ทางควบคุมการเปิดปิดหลอดไส้ วัตถุประสงค์นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับ ถ้าเราเรียนรู้แล้วเราก็สามารถเขียนแบบและสามารถต่อวงจรสวิตช์2ทางและควบคุมการเปิดปิดหลอดไส้ได้นะครับ ความรู้เบื้องต้นนะครับ เกี่ยวกับสวิตช์2ทาง ดูสภาวะการทำงานนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูด้านหลังนะครับ มันจะมีหมายเลขกำกับมีเลข0เลข1เลข3เห็นไหมครับ แล้วเรามาดูนะครับ ลักษณะร่องด้านหลังนะครับ ของสวิตช์2ทางมันเชื่อมต่อถึงกันนะครับ แสดงว่าตำแหน่งนี้เชื่อมต่อถึงกันก็คือหมายเลข0นะครับ ส่วนด้านล่างมันจะมีร่องตัวนี้เป็นแนวตั้งนะครับ แสดงว่ามันแยกต่อออกจากกัน อันนี้เป็นสัญลักษณ์ของสวิตช์2ทาง ถ้าเรามาดูโครงสร้างของสวิตช์นะครับ มีสภาวะปกตินะครับ ต่อไปถ้ามีการกดสวิตช์2ทางนะครับ หน้าสัมผัส ปกติก็จะต่อ0นะครับ1ใช่ไหมครับ ถ้ามีการกดสวิตช์เราก็จะเห็นภาพก็จะเป็น0 3นะครับ ถ้ามีการกดแต่ละครั้งนะครับ หน้าสัมผัสก็จะโยกไปทาง0 1แล้วก็0 3 หลังจากเรารู้โครงสร้างของสวิตช์แล้วนะครับ ต่อไปมาดูสัญลักษณ์ที่ใช้ในการ เขียนแบบวงจรสวิตช์2ทางบ้างนะครับ ก็จะมีกล่องต่อสายนะครับ สวิตช์2ทาง สวิตช์2ทางนะครับ จะแตกต่างกับสวิตช์อันดับก็มีตรงไหนครับสวิตช์อันดับจะเป็นหน้าตาอย่างนี้ใช่ไหมครับนี่ แต่ถ้าเป็นสวิตช์2ทางก็จะออกมา2ข้างเหมือนกันนะครับ ต่อไปนะครับ หลอดไส้โต้รับกาวเดี่ยวที่เราจะใช้ในการเขียนแบบวันนี้นะครับ มาดูตัวอย่างที่1นะครับ การเขียนแบบ Pictorial Diagram อันนี้เป็นแบบของชุดฝึกนะครับ การร้อยสายและต่อวงจร ก็จะมีตำแหน่งสวิตช์2ทางอยู่ ซ้ายและขวา มีหลอดไส้1หลอดนะครับ มีกล่องต่อสายอยู่4กล่องนะครับ3กล่องนะครับ ขอโทษทีครับ3กล่อง แล้วก็กล่องนี้เป็นกล่อง อุปกรณ์ป้องกันของเรานะครับ ก็จะเข้าฝั่งซ้ายมือนี้ หลังจากที่ เราเขียน Pictorial เสร็จนะครับ เราก็จะมาเขียน schematic ตามเงื่อนไขนะครับ วิธีการนะครับ วิธีการเขียน schematic นะครับ มันก็เหมือนวงจรสวิตช์ทางเดียวควบคุมหลอดไส้ แต่ตรงนี้มันมีสวิตช์2ตำแหน่งครับ ถ้าเราเขียนสัญลักษณ์ตัวนี้ก็คือสัญลักษณ์สวิตช์2ทางนะครับ ตัวที่1สวิตช์2ทางตัวที่2นะสามารถเปิดปิดหลอดไส้ได้ จริงๆแล้วหลักการมันก็เหมือนเป็นแล้วครับ วงจรเมื่อกี้นะครับ ก็คือเอาไฟเข้าสวิตช์วงจรพื้นฐานนะครับ หลอดไส้ครบวงจร neutral นะครับ neutral เรานะครับ เพราะนั้นก็เปลี่ยนสวิตช์ทางเดียวตัวนี้ให้เป็น2ทาง ซึ่ง2ทางก็คือ2ตัวนะครับ ต่อตาม schematic นี้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็มาเขียน wiring diagram นะครับ ซึ่งขั้นตอนการเขียน wiring เราก็ต้องกล่องต่อสาย4คูณ4มี3กล่องนะครับ หลอดไส้อยู่ตรงกลาง แล้วก็สวิตช์2ทางอยู่หน้ากับด้านหลังนะครับ มันต้องตรงกัน มันจะได้เขียนสวยนะครับ หลังจากนั้นก็ ลากสายนะครับ ไฟเข้าสวิตช์สวิตช์นี้ก็คือหมายเลข0ใช่ไหมครับเนี่ยตำแหน่งหมายเลข0แล้วพ่วงสายตรงนี้นะครับ ในที่นี้ขอใช้เป็นสายสีดำเพื่อง่ายต่อการ ประมาณการนะครับ สายสีดำพ่วงสวิตช์นะครับ สีดำก็จะมีอยู่ คู่นี้นะครับ บนล่าง อันนี้ก็เข้าหมายเลข13นะครับ13ก็พ่วงไปหาสวิตช์หลังจากนั้นออกจากสวิตช์ก็ไปหานะครับหลอดไส้ ครับคดวงจรที่สาย neutral นะครับ แล้วเราค่อยลากสาย PE ทีหลังนะครับ หลังจากนั้นก็ ใส่จุดต่อสายนะครับ ของทุกกล่องต่อสายให้เรียบร้อยนะครับ อย่างตรงนี้นะครับ wiring ก็จะการเขียน wiring diagram ก็จะเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นพอเราเขียน wiring เสร็จนะครับ เราก็ จะมาเขียน one line diagram ซึ่ง one line นะครับ ก็จะเป็นกล่องต่อสายอยู่3กล่องนะครับเนี่ยก็เขียนเลยนะครับ ไปเข้าฝั่งซ้ายมือนะครับ สวิตช์2ทางอยู่กับกล่องต่อสายกล่องที่1ก็ตรงกันนะครับเนี่ยตรงกัน มีกล่องต่อสายแล้วก็หลอดไส้นะครับ ก็จะตรงกัน แล้วก็มีสวิตช์แล้วก็กล่องต่อสายนะครับ ก็จะตรงกันเป็นสัญลักษณ์ ถ้าเรามาดูแบบ Pictorial หรือ Wiring ก็ได้ครับ ก็จะเห็นภาพ ของ one line ก็ one line ตรงนี้ยังไม่ครบนะครับตรงนี้ยังขาดเลยครับจำนวนสายไฟที่เข้า ตำแหน่งนี้แต่ละท่อแต่ละเส้นนะครับว่ามีสายไฟจำนวนกี่เส้นเราก็สามารถเอา wiring มาเขียนต่อได้นะครับตำแหน่งแรก3เส้นนะครับ สามารถระบุได้เลยว่ามีน้ำตาล1เส้นสีดำ2เส้น ตำแหน่งนี้นะครับท่อเส้นนี้มีสายไฟกี่เส้นนะครับก็นับเลยครับ1 2 3 4นะครับ เราสามารถระบุได้ด้วยว่า สีดำ2เส้น สายสีฟ้า1เส้นแล้วก็สายสีเขียวอีก1เส้น สังเกตนะครับสายหลอดไฟก็3เสมอใช่ไหมครับ3เส้นครับถ้ามี1หลอด3เส้นนะครับตรงนี้ก็กี่เส้นครับ3เส้นครับ ในสุดท้ายนะครับ จากกล่องต่อสายไปหาสวิตช์2ทางก็จะมี3เส้นเพียงเท่านี้เราก็สามารถเขียนแบบ วงจรสวิตช์2ทางควบคุมการเปิดปิดหลอดไส้ได้แล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็มาเขียนลงในกระดาษ A3 ที่สำคัญเน้นย้ำอีกครั้งนะครับ เราก็จะใช้เพจนะครับในการเขียนนี่อันนี้เพจสี่เหลี่ยมนะครับ ก็ใช้เขียนเลยครับ ในการเขียน wiring diagram ตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นเพจวงกลมนะครับส่วนใหญ่เขาจะเขียน one line นะครับแล้วก็ schematic สามารถดูตามความเหมาะสมนะครับแล้วก็เพจสุขภัณฑ์ตัวนี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะเขียน ดูว่ามันใช้สามารถดัดแปลงใช้ตัวไหนได้บ้างนะครับให้แบบมันสวยนะครับเพราะว่าถ้าเราใช้มือ เขียน freehand นี่นะครับ ก็มันจะไม่สวยนะครับเส้นก็จะไม่คมนะครับ ส่วนสัญลักษณ์ฝั่งด้านขวามือนี่นะครับ เราก็สามารถดูเป็นตัวอย่างนะครับวิธีการเขียนเขียนอย่างไรนะครับ ต่อไปนะครับมาดูต่อนะครับ ก็จะเป็นการวางตำแหน่งอุปกรณ์ ตัวนี้ก็สำคัญนะครับเพื่อลดจินตนาการของพวกเราเราก็ใส่สวิตช์2ทางนะครับซ้ายขับขวาหลอดไส้ใช้1หลอดนะครับ ก็วงไว้นะครับด้วยหมึกสีแดง หลังจากนั้นเราก็สามารถประมาณการได้นะครับ การประมาณการตัวนี้ก็ เราจะแบ่งเป็นสายเบอร์ 2.5 นะครับและสายเบอร์ 1.5 ตัวเนี้ยส่วนใหญ่ที่ประมาณการผิดนะครับก็จะเน้นย้ำตรงนี้อีกทีหนึ่งสังเกตถ้าตรงไหนเป็นสายเบอร์ขนาด1x 2.5 นะครับก็จะเป็น สายเมนนะครับหรือสายวงจรย่อยตัวนี้ก็เป็น1เส้นนะครับที่มันก่อนเข้าสวิตช์ตัวนี้นะครับก็มีแค่2เส้นนะครับสีน้ำตาลใช้2เส้น ก็รวมราคา10 บาท สายสีฟ้านะครับก็มี1เส้น2เส้นเท่านั้นเพราะว่าอันนี้เป็นสาย ของวงจรนะครับแสงสว่าง นะครับ เพราะนั้นต่อไปสีเขียวก็2เส้นต่อไปตำแหน่งนี้ทำไมถึง3เส้นนะครับเบอร์ 1.5 สีน้ำตาลก็ออกจากสวิตช์ออกจากสวิตช์ก็คือเส้นนี้นะครับออกจากสวิตช์ก็คือ1 2แล้วก็3นะครับ1 2 3นะครับต่อไป สายสีฟ้านะครับ1เส้น1ฟ้า1เส้นก็คือเส้นนี้นะครับสีเขียว1เส้นก็คือตำแหน่งนี้ต่อไปสายสีดำนะครับสายสีดำนี่อาจจะเป็นครั้งแรกของเราเพราะว่าจะได้นับง่ายเนาะเวลาร้อยสายจะได้เห็นภาพเพราะนั้นก็มี1 2 3 4 5 6 7 8นะครับเพราะว่าเวลาตัดนี่ครูจะตัดเป็นเส้นๆนะครับเส้นละ30เซนติเมตรเพื่อง่ายต่อการประมาณราคาแล้วก็ จำนวนไวนัทนะครับ ตัวนี้ไปดูเองนะครับ ถ้าสงสัยค่อยมาพูดคุยกันในห้องนะครับเพราะว่าสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 8 แล้วเราก็ต้องดูพื้นฐานตรงนี้ต้องได้แล้วนะครับ กล่องต่อสายพวกนี้นะครับต่อไปดูเน้นไวนัสสีส้มอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ มันก็จะจำสาย2เส้นนะครับ ก็จะมีกล่องต่อสายนี้ก็มี 1 2 3 3 3 ตัวนะครับ สีส้มนะครับ กล่องต่อสายนี้เราต้องนับให้ดีนะครับ แล้วก็ดูจำนวนสายว่ากี่เส้น อันนี้ 1 2 3 4 5โอเคอันนี้ก็ 1 2 3 4 5โอเค เป็น 13 ตัว ตัวนี้มีเฉพาะไวนัสสีส้มนะครับ ส่วนสีอื่นไม่ได้ใช้นะครับ สวิตช์ทางเดียวไม่ได้ใช้2ทางก็ใช้2ตัว มีหลอดไส้รวมราคาก็เป็น755 บาทนะครับ หลังจากที่เราประมาณราคาได้นะครับ เราก็เบิก วัสดุต่างๆพวกนี้แล้วก็ไปต่อวงจรได้เลยนะครับ ต่อไปไปงานที่ 8 นะครับ ก็จะเพิ่มนะครับ เต้ารับมาอีก1ชุดนะครับ ในที่นี้นะครับ ก็ schematic เรารู้แล้วนะครับว่า อันนี้เป็นสวิตช์2ทาง2ตัวควบคุมหลอดไส้นะครับ ก็คือตำแหน่งนี้ควบคุมหลอดไส้แล้วก็เพิ่มเต้ารับมาอีก1จุดนะครับ ที่สำคัญจริงๆแล้วนะครับ เราต้องดูหมายเลขตรงนี้ให้ดี013นะครับ แล้วก็013เนี่ยต้องต่อให้ถูกต้องครับ ส่วนการสลับสาย1331ตัวนี้ สามารถสลับได้ไหมนะครับ เดี๋ยวในห้องเราค่อยมาดูกันต่อนะครับ แล้วก็อีกวงจรหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นวงจรเต้ารับนะครับ สามารถใช้ได้อีก1จุดนะครับ ก็มีเท่านี้นะครับ ที่เพิ่มมาก็คือเพิ่มส่วนนี้นะครับ วิธีการเขียนเขียนอย่างไรนะครับ ก็ ลองไป ร่างแบบดูก็ได้นะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆนะครับค่อยไปพูดคุยกันในห้อง แล้วที่เน้นย้ำอีกอันหนึ่งก็อย่าลืมเขียนลงในสมุด Cornell Note นะครับ ในคลิปนี้สรุปนะครับ ใจความสำคัญนะครับ แล้วก็เขียนเนื้อหาเป็นสไตล์ของเรานะครับ แล้วก็ตั้งคำถามไว้นะครับ แล้วก็มาพูดคุยกันในชั้นเรียนนะครับ ในหน่วยนี้นะครับ เรื่องที่ 8 นี้นะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ